มาสวัสดีครับสำหรับกิจกรรมปณิธานแห่งคมดาบนะคุณก็เดี๋ยวก่อนนะคุณอันนี้วันที่4นะคะก็จะเป็นกลองสะท้อนก้องนะคุณ เป็นศัตรูเป็นอันนี้เหรอเมื่อตัวละครทำให้เกิดปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าแก่ศัตรูความเสียหายจากปฏิกิริยาดังกล่าวไม่ใช่อันนี้มันห้องเดิม <laughs> อันนี้คือประสิทธิภาพฟื้นฟูพลังงานธาตุของตัวละครเพิ่มขึ้น 60% และความเสียหายท่าไม้ตายเพิ่มขึ้น 50% เนาะก็เดี๋ยวเราเข้าท้าทายไปเลยนะคะแล้วก็ส่วนตัวละครที่เลือกไว้ก็ เดี๋ยวเราจัดนิดนึงนะคุณ ทีมนี้น่าจะไม่ค่อยเหมาะอาจจะต้องเอาคนนึงมาช่วยรวบนิดนึงนะคะโอเคเราจัดตัวมาใหม่ละกันนะคุณคิดว่าอันนี้น่าจะเหมาะขึ้นนะคะ
それよりもお姉さんとおしゃべりしましょう。
แล้วก็เดี๋ยวเหมือนเดิมนะคุณก็เลือกระดับความยากเป็นระดับที่ระดับวิกฤตเหมือนเดิมนะคะส่วนตัวละครที่อันนี้กำจัดศัตรู11ตัวแล้วก็สำเร็จการท้าทายภายใน180วินาทีเนาะตัวละครที่แนะนำก็ ธาตุไฟฟ้าไหมคุณเดี๋ยวก่อน <laughs> ไปดูอันนี้ก่อนอันนี้โอ้โหพลังงานธาตุความเสียหายท่าไม้ตายเพิ่มขึ้นแสดงว่าใช้ธาตุอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะคะแล้วก็คุณจะใส่อาหารหรือไม่ใส่ก็ได้หลักๆเราว่าน่าจะมีคนที่เป็นตัวรวบมาสักคนหนึ่งเดี๋ยว เราอาจจะต้องเปลี่ยน งั้นอาจจะต้องเอา ต้องคนที่รวบได้ ซูโครสก็น่าจะช่วยกระจายธาตุได้ดีขึ้นนะคะน้องซูไม่น่าขิดแล้ววันนี้เนาะโอเคงั้นเอาน้องซูไปละกันคุณ
力になれるように。
แล้วก็ที่เหลือก็ประมาณนี้นะคะเอาลิซ่ามาใส่ด้วยเนาะเพราะว่าอยากเล่นนะคะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษโอเค
逃がさない。やみつきに。
แล้วก็อันนี้ไม่ได้เดี๋ยวเราไม่ได้ใส่อาหารไปเพราะฉะนั้นประมาณนี้นะคุณแล้วก็โอ้โหเขาชาร์จไฟฟ้าแต่เราไม่ได้ชาร์จไฟฟ้าเขาแค่ปฏิกิริยาในการฟื้นฟูแล้วก็ท่าไม้ตาย
ちょっとビリビリさせない。しびれさせちゃう。
ขอหน่อยละกัน เดี๋ยวน้องซูมา
7号
น้องซูมาเลยดูดเข้ามา สู้ๆเขาน้องซู เราว่าน่าจะพอไหวนะคุณ <laughs> เขาว่าพอไหวนี่คืออย่างไรดีจงอภิปราย <laughs> อันนี้เดี๋ยวเราจัดการคนนี้ก่อนคุณ แล้วก็นี่เลยเอา นี่มา
投降しなさい。
น้องซูโยนไปน้องซูจะดังซูดังซูดังซู <laughs> เปลี่ยน โอ้โห ลิซ่า เอาคนนี้หลบออกมาก่อนมันไม่มีปฏิกิริยาธาตุคุณ <laughs> เรานึกว่าเขาจะโยนปฏิกิริยาธาตุกันออกมาปรากฏว่าเปล่า แปว นี่ไงคนนี้ได้ไหมล่ะเนี่ย ดูดเข้ามาน้องสู้สู้เขา นี่แน่
気にならないでね。
ใจคอเธอจะไม่เปลี่ยนสีให้หน่อยเหรอฮะ
ちょっとビリビリさせない。
<laughs> ผีเสื้อน้องตูเนี่ย นี่แน่ อันนี้มาหนึ่ง โอ้โห ชิโนบุทำงานหนักมากขอบอก จริงๆถ้าใส่ คน คงต้องเพิ่มธาตุไฟมาคุณ <laughs> ธาตุน้ำก็ได้ เอาจริง เอากดผิด ฉันจะเอาคนนี้น่ะ
逃がさないわよ。
นี่แน่ อุ้ย ใครมาทำร้ายน้องซูนี่แน่ ใช้เวลาเยอะกว่าเดิม <laughs> เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนทีมนะคุณ เดี๋ยวเอาน้องซูออกนะคะ น้องซูจริงๆน้องซูก็น่าจะใช้ได้ แล้วก็เดี๋ยวงั้นลิซ่าน่าจะต้องเปลี่ยนนะคุณ เดี๋ยวใส่เซียงหลิง แต่จริงๆ เฮโซไหมคุณ เก็บรางวัลก่อน <laughs> ว่าแต่วิเคราะห์อยู่นั่นแหละ เก็บรางวัลให้เรียบร้อย กองสะท้อนกล้องนี่มันสะท้อนอะไร เดี๋ยวน้องซู <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปที่ระดับปณิธานนะคะ ก็บัฟของอันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะคุณ จริงๆ ฟื้นพลังงานธาตุ ไหนๆก็ไหนๆแล้วไหม <laughs> เอาคนที่ แบบว่าเราได้ใช้งานมาดีกว่าไหม ทีมเนี้ยไม่เอาแล้ว <laughs>
ついてきてください。
มาคุณเดี๋ยวเราลองทีมนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนอื่นนั้น <laughs> น้องนาต้องกินอาหารก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราใส่บัฟไปด้วยเลยละกันคุณ เอาเป็นว่าไม่ต้องใส่ละกัน เดี๋ยวลองแบบปณิธานนะคะ เลือกระดับความยากไม่ต้องเลือกแล้วคุณมา อันนี้เลยนี่แหละ ทั้งหมด 13 ตัวแล้วก็ 150 วินาทีนะคะ มา
終わりね。
นี่แน่ น้องนา เสร็จแล้วก็เวนตี้มา
逃げようなんて思わないでよね。お、逃げ道はありません。
นี่แน่ นี่ไปก่อน น่าจะพอช่วยได้บ้าง <laughs> นิดๆหน่อยๆก็เอานะ เราลืมบ้านน้องนาใช่ไหม
手をつなぎましょう。
อุ้ย วิ่งออก วิ่งออก เสร็จแล้วก็คนนี้ไป
ここだよ。
อุ้ย จับจ้า จะปัดชะงัก
かかれ。裁きの雷。
ปาดนี้ไปเลยแล้วกันคุณ
すなわち永遠なり。
อ้ายา โอ้โห คนนี้ไม่ได้เหมือนเมื่อกี้นี้นี่
逃げ道はありいらっしゃい。
อุ้ย โอ้โห มีการเคาะเมาส์กันเกิดขึ้นคุณ
逃げようなんて思わないでよね。
ไม่พอใจ
一緒に遊ぶ。糸よ、工作せよ。
นี่แน่ น้องนา น้องนาสู้ๆ น้องนาสู้ๆ
これこそが知恵の伝道。
น้องนาสู้ๆ น้องนาไม่ต้องสู้แล้วมา ท่านโชกุนช่วยหน่อย เวนตี้ ชำนาญธาตุเธอไม่พอเหรอ นี่แน่
終わりね。
น่าจะเพราะว่า เนี่ยแหละคุณ
私のお家にいらっしゃい。
เอ้ย ต้องนาติด
覚えたわよ。
เอานี้เลยละกัน
稲光、すなわち永遠なり。
ไม่ต้อง ฮิวอะไรไม่ต้องมี กดอาหารเอา
痛がっちゃいない。どの目が出る。痛くしちゃうかも。見切りました。
พึบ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 สู้สู้ <laughs> เธอถอยติดเวทีแล้วนะ รู้เปล่า
ここより寂滅の
อีก3คนนี่ อีก33วิ
かかれ。
นี่แน่
終わりね。
มาอีกคนแล้วเหรอ
逃げようなんて思わないでよね。
เออ
足元に気を。知識を
นี่แน
あなたに手をつなぎましょう。
่ แต่ว่าไม่น่าได้เลยคุณ
裁きの雷。
นี่แน่ เฮ้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวคุณ มันไม่ได้เพราะคนนี้นี่แหละ
糸よ、工作
มันไม่ได้คนนี
痛がっちゃいない。逃げ道はありません。
้ ถ้าอัดอาหารนะ แต่ไม่อัดแล้วคุณไปไม่เป็นไรนะคะ อุ๊ย เอาออก เอาออก โอ้โห แล้วฉันที่ไม่ใส่ตัวฮิวมา โอเค เราว่าห้องนี้เราพอมีความหวังมากที่สุดเลยนะคุณ เพราะว่าเขาบัฟเป็นท่าไม้ตายนะคะ เราก็ตัวละครที่เราสามารถใช้ได้ก็มีเยอะมากเลย เพราะว่าทุกตัวยังไงแบบว่าเหมือนกับว่าเราก็เน้นที่ท่าไม้ตายกันอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้น แต่ว่าเราคงไม่บัฟอาหารไปแล้วคุณ พอแล้ว <laughs> ขาดทุน <laughs> ไม่คุ้มทุนจ้า <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ชื่นชอบกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาพูดคุยกับเราได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ มีเท่านี้ครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห แดดมันส่องพอดี